สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวโปรแกรม DRMK RC SDM นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการออกแบบคอนกรีตเสริมเหล็กโดยวิธีกำลังนะครับ หรือ Strength Design Method นะครับ โดยที่ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยเราได้ถูกพัฒนาขึ้นมาบน framework ของ .NET เวอร์ชันหก นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่ใหม่ล่าสุด นะครับ ฉะนั้นก่อนที่จะรันโปรแกรมนี้ได้เนี่ย เราจะต้องทำการติดตั้ง สิ่งที่เราเรียกว่า Runtime Library ก่อนนะครับ เพื่อให้รันได้ แต่ก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ วิธีการก็คือให้ท่านไปที่ เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับ ก็อาจจะเข้ามา search ใช้คำว่า .NET หก พิมพ์ว่า .NET หก .NET หก นะครับ แล้วก็มาที่ มันจะเป็นเว็บไซต์ของ Microsoft เลยนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่ล่าสุด และแน่นอน Microsoft เนี่ยก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างปีที่แล้วก็เป็น .NET ห้า ปีนี้ .NET หก นะครับ และ .NET หก เนี่ยเขาบอกว่าเป็น แอล ที เอส แล้วก็คือเป็น Long Term Support แล้วนะครับ ปีต่อไปก็เป็น .NET เจ็ด อีก อันนี้เราก็พยายามจะปรับปรุงให้ ทันนะครับ <laughs> ทีนี้มันจะมีหลายเวอร์ชันนะครับ ก็เวอร์ชันที่เราจะต้องเลือกดูดีๆนะครับ จะเป็นเวอร์ชันที่เขียนว่า เดสก์ท็อปนะครับ ก็คือเราจะเป็นโปรแกรมที่รันบนเดสก์ท็อป นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ .NET Desktop Runtime ตัวเวอร์ชันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าใครมาตอนไหน ก็จะปรับปรุงออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะ มีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะครับ เพราะว่ามันรันบน Windows ของ Microsoft เอง นะครับ แล้วก็จะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ You don't need to install separately คือถ้าเอาถ้าใครไปเผลอเอาตัวนี้จะรันไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้มันจะสำหรับรันบน Console App เท่านั้นเอง ของเราจะรันบน Windows นะครับ แต่เอาตัวนี้ไปจะรันได้ทั้ง Console แล้วก็ Windows นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็คือที่ต้องระวังนะครับ ให้ดาวน์โหลด .NET คือมันจะตัวใหญ่กว่านะ ถ้าดาวน์โหลดมาดูจะเห็น แล้วก็ตัว installer ที่เลือกนะครับ ก็เป็น โอ เอส Core ก็คือ Windows แล้วก็ เอ็กซ์ แปดหก ตัวนี้นะครับ พอคลิกเลือกปั๊บเนี่ย ก็จะดาวน์โหลดมาติดตั้งตามปกตินะครับ ส่วนใหญ่มักจะไม่มีปัญหา ยกเว้นเครื่องที่เก่าหน่อยนะครับ อันนี้ก็ขอให้เป็น Windows สิบ ขึ้นไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ เราใช้ เอ็กซ์ แปดหก เพื่อที่ว่าเครื่องใครเป็น สามสิบสอง บิต หรือเป็น หกสิบสี่ บิต ก็จะใช้ได้ทั้งคู่นะครับ โอเค หลังจากที่ติดตั้ง ดอท เน็ต หก ได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดโปรแกรมขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเสียบ Hard Lock เอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านถอน Hard Lock ออกไปเราก็จะตั้งเวลาไว้ประมาณสัก สาม วินาทีนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนออกมาว่าโปรแกรมท่านใช้ไม่ได้แล้วนะ อ่าทีนี้ในส่วนหัวกระดาษเนี่ยก็จะมีชื่อโปรแกรมนะครับ แล้วก็มีเวอร์ชัน เวอร์ชันเนี่ยเราก็อาจจะมีการอัปเดต อย่างสม่ำเสมอนะครับ เอ่อก็กติกาก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็คือผู้ใช้นำไปใช้งานแล้ว บางทีก็ เจอข้อผิดพลาดนะครับ อันนี้ก็แจ้งมา ที่ทางผมได้เลยในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็โพสต์รูปโพสต์อะไรให้ดู แล้วผมก็จะจัดการแก้ไขได้เลย เพราะว่าผมเป็นคนเขียนเองนะครับ อันนี้เราก็จะรีบดำเนินการให้ตัวเลขเวอร์ชันก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วผมก็จะอัปเดตลงไปที่ Google Drive นะครับ แล้วก็แจ้งแจ้งลิงก์ให้ ท่านก็ทุกคนก็จะสามารถไปดาวน์โหลดได้อย่างสะดวกนะครับ ที่สำคัญคือ hard lock อย่าทำหาย <laughs> ให้มี hard lock เหมือนมีมีกุญแจ ตัวโปรแกรมนี่ดาวน์โหลดไปนะครับ ถ้าไม่มีกุญแจมันก็จะเปิดไม่ได้นะครับดังนั้นตัวเลขเวอร์ชันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามการอัปเดตบางทีก็มีคนเสนออยากจะให้ทำตรงนู้นตรงนี้เพิ่มเนี่ย อันนี้ก็ ยินดีนะครับ ก็ขอให้ส่งข้อมูลนะครับ แล้วก็รูปแบบตัวอย่างการคำนวณที่ชัดเจน ผมจะได้ get เร็วหน่อยนะครับ ถ้าผมเห็นว่า เอ้ย เออ มันทำได้ มันน่าสนใจเงี้ย ผมก็จะทำเพิ่มเข้ามา เพราะว่าเราเขียนเองแล้วเราก็จะเพิ่มเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ บางทีอาจจะมีหลายๆแถบหลายๆหน้าก็ได้ ต่อไปผมคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีหลายๆ หลายๆแท็บ อันนี้เพิ่งมีแท็บเดียวใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็นพื้นแท็บหนึ่งเลย คานแท็บหนึ่งเลย บันไดอีกแท็บหนึ่ง เสาอีกแท็บหนึ่งนะครับ แล้วก็พวก ฐานรากอีกแท็บหนึ่ง อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ค่อยๆทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คิดว่าเราอยากจะพัฒนาหรือว่า เติบโตไปพร้อมๆกับผู้ใช้งานนะครับ ก็ผู้ใช้งานเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาโปรแกรมด้วยนะครับ ก็บางท่านก็น่ารักมากนะครับ ก็ช่วยผมส่งข้อมูลช่วยแนะนำอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ จะนำมาพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงต่อไปนะครับ ก็ผมคิดว่าในความคิดของผมเนี่ยมันไม่มีโปรแกรมอะไรที่ดีที่สุด เสมอหรอกนะครับ มันก็เพราะว่าโลกนี้เนี่ยมันมีการพัฒนาอยู่สม่ำเสมอ นั้นเราก็จะค่อยๆพัฒนาปรับปรุงเข้าไปเนี่ย แล้วก็คิดว่า จะให้นำไปใช้งานได้จริงเนี่ย ก็จะต้องอคุยกับผู้ใช้งานด้วยนะครับ อันนี้ผมจะให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะครับ กับความเห็นของลูกค้าที่นำไปใช้งานจริงนะครับ ทีนี้เรามาดู การใช้งานในเบื้องต้นกันนะครับก็จะพยายามทำให้เรียบง่ายนะครับเดี๋ยวต่อไปมันคงซับซ้อนขึ้นมาเองแต่ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นคนเขียนเอง นะครับก็ก่อนที่เราจะไปใช้แต่ละตัวแยกลงไปเนี่ยนะครับก็จะมีสามปุ่มให้เลือกกดนะครับปุ่มแรกก็จะเป็นข้อมูลโครงการตัวนี้ก็จะเป็น information เพราะว่าเดี๋ยวปอต่อไปเราไปทำรายการคำนวณเนี่ยมันก็จะ ได้ไม่ต้องมากรอกหลายๆครั้งนะครับเราก็จะกรอกครั้งเดียวตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คลิกนะครับก็จะเป็นหน้าต่างเล็กๆแสดงขึ้นมาแบบนี้ นะครับขอซูมหน่อยนึง นะครับท่านก็สามารถจะใส่ชื่อข้อมูลเข้าไปได้นะครับซึ่งพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเราก็กดปุ่มบันทึกข้อมูลนะครับมันก็จะเก็บเป็นไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล เอาไว้ก็เปิดขึ้นมาก็ดูได้ไม่มีปัญหาอะไรหรือเราจะไปแก้ไขทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใส่ชื่ออะไรแล้วก็บันทึกข้อมูลนะครับโลโก้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับโดยคลิกที่ปุ่มเลือกโลโก้ใหม่อันนี้เป็นโลโก้ที่ผมเซตไว้ให้นะครับของผมเองวาดรูปเองเอาไปใช้ได้ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ท่านอาจจะอยากใส่โลโก้ของบริษัทท่านเองท่านก็ทำเป็นโลโก้ขึ้นมานะครับเป็นไฟล์ Picture ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ก็ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อ่าเช่นเช่นเช่น เป็นตัวนี้ก็ได้อ่านี่นะครับ ก็ ไฟล์ที่แนะนำถ้าหากใครจะทำนะครับก็ ผมก็ใช้โปรแกรมอะไรวาดก็ได้หรือท่านอาจจะมีอยู่แล้วก็ทำให้มันเป็น ไฟล์รูปภาพนะครับ นะครับอย่างของผมจะเป็นไฟล์นามสกุล พี เอ็น จี แล้วก็ขนาดสักหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยก็ได้คือถ้าขนาดใหญ่ไปเนี่ยมันจะถูกย่อ นะครับแล้วมันก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามนะครับแต่ถ้าขนาดใกล้เคียงประมาณนี้ก็จะถูกปรับเปลี่ยนสเกลไม่เท่าไหร่นะครับรูปของท่านก็ยังคงจะมีความชัดเจนสวยงามอยู่นะอันนี้แนะนำก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่มากนะครับอย่างนี้สมมุติผมลองเปลี่ยนรูปดูนะครับคลิกเป็นอันนี้ แล้วก็ Open นะครับรูปมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกข้อมูลแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราเอ่ออยากจะกลับมาคืนนะครับก็กดคืนค่าเริ่มต้น มันก็จะกลับมาอันเดิมนะครับอันนี้ผมทำ คือปุ่มเพื่อให้ให้ตัวเองใช้งานด้วยเพราะว่าตอนที่ผมลองทำโปรแกรมผมต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหมครับแล้วงงนะเลยต้องเตรียมปุ่มนี้เอาไว้บอกว่าเราทำเละไปแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกดปุ่มพิมพ์ปกรายงานได้นะครับ ก็จะออกมาในในลักษณะนี้ทุกทุกอันนะครับคือโปรแกรมของเราให้ความสำคัญกับการพิมพ์รายการคำนวณนะเพราะถือเป็น output ที่สำคัญใช่ไหมครับเวลาเราทำการออกแบบแล้วเนี่ยเราต้องออกมาเป็นรายการคำนวณเพื่อที่จะนำไปยื่นขออนุญาตต่างๆนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยแนะ โฟกัสไปที่การทำรายการคำนวณให้สวยงามนะครับ ตอนคำนวณเราก็อาจจะมีเทคนิคลูกเล่นให้มีการเปลี่ยนค่ากลับไปกลับมาเนี่ยเพื่อให้เราดูผลแตกต่างได้ แต่พอเราเอาโอเคแล้ว ไม่เปลี่ยนแล้วเราก็กดปริ้นปุ๊บรายการคำนวณเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมานะครับ ให้ให้ลงบนกระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็สั่งปริ้น อย่างเช่นสมมุติอันนี้เป็นหน้าปกใช่ไหมครับพอท่านกดปริ้นปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ให้ใช้โปรแกรม พี ดี เอฟ Creator สร้างเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ หน้ากระดาษ เพราะบางคนปริ้นออกมาแล้วเอ๊ะทำไมมันล้นจอนะครับ ก็ต้องมาเซตหน้ากระดาษก่อน เพราะว่าแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม Preference นี่นะครับ แล้วก็ มาคลิกที่ปุ่ม Advanced นะครับเห็นไหมครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็น Letter อยู่ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวโปรแกรม พี เอ Creator เนี่ยนะครับ บางทีมันก็ถูกเซตเป็น Letter นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับ เราก็เปลี่ยนให้เป็น เอ สี่ นะครับ อาจจะเยอะหน่อย หา เอ สี่ ให้เจอก่อนเป็น เอ สี่ ก่อนนะครับ แล้วก็โอเค นะครับ อันนี้หลายๆท่านเป็นบ่อยนะครับ ผมก็เลยหาจนเจอว่า อ๋อ มันเป็นเพราะอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็ค่อยสั่งปริ้น นะครับ พี ดี เอฟ Creator นี่ก็จะเป็นโปรแกรมฟรี แล้วก็มีการอัปเดตบ่อยๆนะครับ เขาก็จะพยายาม ให้เราใช้ เวอร์ชัน Pro นะ <laughs> เราก็ใช้ของฟรีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เคยปิดแล้วก็ replace นะครับ เพราะฉะนั้นที่ถ้าท่านสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีขอบกระดาษด้านล่าง ถ้าท่านไม่เห็นเส้นนี้ก็แปลว่าท่านใช้เป็น letter อยู่นะครับ ก็ช่วยไปเปลี่ยนเป็นกระดาษ เอ สี่ เราจะได้ปริ้นออกมาแล้วได้ครบสมบูรณ์ทั้งหน้าแบบนี้นะครับ <laughs> อันนี้เจอบ่อยก็เลยต้องมาแนะนำไว้ดักทางไว้ล่วงหน้านะครับ เพื่อตัวผมเองด้วย เดี๋ยวต้องอธิบายลูกค้าหลายๆรอบนะ อ่า อันนี้โอเคแล้ว อันนี้ก็คือหน้าปกนะครับ ปุ่มต่อมาก็จะเป็นพารามิเตอร์ พารามิเตอร์นี่ก็จะเป็นพารามิเตอร์ที่ใช้ในการออกแบบ ผมก็พยายามให้มันซับซ้อนน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าการออกแบบที่สำคัญก็คือ เราก็จะต้องออกแบบตามข้อกำหนดตามมาตรฐานใช่ไหมครับ มาตรฐานที่มีอยู่ในโปรแกรมนี้ก็จะเป็นวิธีกำลังเนี่ย ผมก็จะใส่เข้าไปสามมาตรฐานให้เลือกนะครับ ก็คือตามมาตรฐานของพรบ นะครับกฎกระทรวงควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งถ้าโดยวิธี กำลังหรือว่าวิธีกำลังประลัยเนี่ยนะครับเขาก็จะ limit เอาไว้ว่า เอฟ ซี Prime เนี่ยจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใส่อันนี้ ตัวที่ใส่ได้มีสองตัว เอฟ ซี Prime ท่านจะใส่ไป สามสี่ร้อย อะไรเงี้ย ก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าท่านเลือกเป็นวิธีพรบมันจะปรับมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เลยอัตโนมัตินะครับ อันนั้นสิ่งที่เราใส่ได้ในหน้านี้นะครับ ก็จะใช้สำหรับของอีกสองวิธีก็คือของวสท แล้วก็ตามมาตรฐาน เอ ซี ไอ เผื่อใครจะทำงานต่างประเทศ เหล็กเสริมเราก็จะมีให้เลือกนะครับเป็น เอส อาร์ ยี่สิบสี่ พอเราเลือกปุ๊บเนี่ยค่าพารามิเตอร์ก็จะเปลี่ยนไป เช่นค่า rho min rho max นะครับ เปลี่ยนไปตามค่า เอฟ วาย แล้วก็ เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ นะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปได้นะครับ ได้ถึง เอส ดี ห้าสิบ ถ้าต่อไปมี เอส ดี หกสิบ ก็ <laughs> ก็แจ้งมาได้นะครับ เพราะว่าผมก็จะเอาใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเออถ้ามาทำอยู่ตรงนี้มันจะได้แก้ง่าย ไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปเรามีโมดูลย่อย หลายๆตัวผมก็ตายสิครับ ต้องมาแก้ ยี่สิบ ตัวใช่ไหมครับ ก็เลยคิดว่าเออลองมาทำตรงนี้เพื่อต่อไป เพราะเรารู้ว่าข้อกำหนดเดี๋ยวก็มีมาอีกนะครับ ประเทศไทยนะครับ อ่าแล้วก็ความแตกต่างต่อมาของแต่ละมาตรฐานก็คือเรื่องของ ค่า ultimate load factor นะครับนะอย่างเช่นของพรบ เนี่ยก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ด กับ สอง นะครับวสท หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดเจ็ด ถ้า เอ ซี ไอ จะเป็น หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดหก นะครับ ก็วสทที่เพิ่งออกมาใหม่เมื่อเดือนมีนาปี สองห้าหกห้า นี้ก็ ก็ยังคงใช้ หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดเจ็ด อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะพอมีมาตรฐานออกมาใหม่ผมก็จะปรับ แต่บางทีเมืองไทยก็ จะมีคนที่ใช้งานหลายมาตรฐานนะครับ บางทีผมปรับจริงๆมันควรจะใช้ใหม่สุด เวลาที่มีมาตรฐานใหม่ออกมา แต่บางคนก็บอก อุ้ยอาจารย์ไม่เอาหรอก มาตรฐานเก่านี่มันประหยัดกว่าอะไรเงี้ย ก็ ก็มาแจ้งผมอย่างนี้ ผมก็เลยอ่ะงั้นไม่เป็นไร งั้นเรามีให้ครบทุกมาตรฐานก็แล้วกัน เหมือนเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย จะทำได้ไหมนะครับ แล้วก็โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็จะรู้สึก เออ เอาไว้เปรียบเทียบนะครับ เวลา เอ๊ะ แต่ละมาตรฐานเนี่ยมันมีพัฒนาการยังไง เพราะว่าเราก็สอนเกี่ยวกับวิชาออกแบบนี้มานานนะครับ แล้วก็จะคอยดูมาตรฐานที่มีการพัฒนาปรับปรุงนะครับ ก็ถ้ามีมาตรฐานใหม่ผมก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนเป็นที่ที่ผมเอาความรู้มาสะสมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดมีคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งผมได้โดยตรงนะครับ ทางกลุ่ม Facebook ทาง Messenger ต่างๆ แล้วถ้าผมเห็นว่าเออมันเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์แล้วก็น่าสนใจเนี่ย ผมก็จะนำมาปรับปรุงในตัวโปรแกรมนะครับ พวกท่านก็จะได้ใช้งาน แล้วก็ตรงตามกับ ที่เงื่อนไขของในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยังคง ความใหม่ล่าสุดด้วย <laughs> มีหลายวัตถุประสงค์ ผมก็จะชอบใหม่ๆนะครับ แต่ก็บางท่านก็เอ้ยไม่ได้นะ เกณฑ์เก่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไม่มีปัญหา นี่คือข้อดีที่ผมมาเขียนโปรแกรมสำหรับคนไทยนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์ในต่างประเทศเขาคงไม่มาสนใจเราขนาดนี้ใช่ไหมครับ ก็ว่ามันเป็นเหมือนเรื่องกฎหมายครับ มันจะมีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ อันนี้เราเอามาใส่ให้เลยนะครับ ก็อันนี้เราคุยกันได้ตลอดแล้วกฎข้อนู้นเป็นยังไง ข้อนี้เป็นยังไงนะครับ discuss กันได้ อันนี้ก็คือพารามิเตอร์นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำการใช้งานนะครับ แนะนำการใช้งานเนี่ยก็คือคู่มือซึ่งจริงๆเราก็จะส่งไปพร้อมกับในกล่องของตัวซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้บางทีเพื่อความสะดวกเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออ อยากจะเปิดดูแบบเร็วๆเนี่ยก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะตามจำนวนอาจจะเพิ่มขึ้นได้ทีหลังนะครับ ถ้าทำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนนี้ยังทำไปได้ประมาณครึ่งทางนะครับ ก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดมีใครมีเออไอไอ ตัวนี้มันน่าสนใจ ช่วยส่งมาให้ผมหน่อยนะครับ ส่งข้อมูลส่งรายการคำนวณตัวอย่างเงี้ยถ้าผมเห็นว่าเออมันน่าสนใจนะแล้วน่าจะมีคนใช้งานเยอะเนี่ยผมก็จะมาเขียนลงไปเพราะว่าผมเขียนเองอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับให้ผมเก็ตก่อนว่าเอ้ยอ๋อเข้าใจละทำอย่างนี้ครับ อ่าแล้วผมก็จะไปหาวิธีเขียนขึ้นมาให้ท่านเองนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเองแหละนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ ก็ถ้าโดยเปรียบเทียบกันเนี่ยของ working กับของวิธีกำลังเนี่ยต่อไปวิธีกำลังก็จะมีเยอะกว่าครับแต่ว่า working เนี่ยมันเป็นวิธี วิธีดั้งเดิมวิธีเก่าซึ่งงานงานวิจัยสมัยใหม่ๆเนี่ยเขาทำออกมาก็จะเป็นอยู่บนพื้นฐานของวิธีกำลังนะครับเพราะนั้นพอพอตอนนี้ยังคู่ขนานกันอยู่ก็ทุกตัวก็จะจะมีจำนวนตัวเหมือนกันแต่พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่ working มันไม่มีแล้วเนี่ยนะครับ ตัววิธีกำลังเนี่ยก็จะมี จำนวนลูกสมุนเยอะกว่า <laughs> แต่แต่เดี๋ยวถ้าถามผมผมก็ใช้เป็นทั้งสองวิธีนะใช้เท่าๆกันตอนผมเรียนมาอาจารย์ก็แบ่งครึ่งกระดานแล้วก็สอนแบ่งครึ่งกันก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับ อันนี้ถ้ากดในปุ่มแมนนวลตัวนี้นะครับพอแนะนำการใช้งานเนี่ยก็จะมีคู่มือมาเป็น พี ดี เอฟ ให้ดูเลยไม่มีปัญหาเราไม่ห่วงห้ามนะครับ เชิญใช้งานกันเต็มที่นะครับอ่า อันนี้อย่างอันนี้ก็จะเป็นที่ตอนติดตั้ง ดอท เน็ต ใช่ไหมครับผมก็จะแนะนำไว้เรียบร้อยแล้วท่านก็มาสามารถที่จะมาอ่านตรงนี้ได้นะครับ ขีดความสามารถของโปรแกรมนี้ก็ ผมก็จะใส่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่โดยพื้นฐานก็คือเราก็จะมี ทำตามวิธีตามมาตรฐานของสามวิธีนะครับก็คือกฎกระทรวงนะครับ เผื่อบางท่านเจอเวลาไปยื่นกับหน่วยงานราชการเขาอาจจะเคร่งครัดทางด้านนี้นะครับแล้วก็วิธีตามมาตรฐานของวสทนะครับ แล้วก็จะมีวิธีตามมาตรฐานของ เอ ซี ไอ อันนี้แบบใหม่ล่าสุดอันนี้ผมใส่เข้าไปเอง <laughs> คือว่าเราก็จะคอยติดตามว่ามันมีวิวัฒนาการอะไรใหม่ๆก็เอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็ คิดว่าอยากจะใส่เพิ่มเข้าไปก็คิดว่าน่าจะมีบางท่านต้องทำงานกับ บริษัทต่างประเทศอันนี้ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้งานนะครับ นะเราสามารถที่จะใส่ข้อมูลโครงการแล้วก็โลโก้ของบริษัทผู้ใช้งานเองได้นะครับกำหนดพารามิเตอร์ตามที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็เลือกวิธีการตามมาตรฐานนะครับเราสามารถที่จะเซฟโหลดได้โดยตรงนะครับเซฟเป็นไฟล์แยกไฟล์ข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นนามสกุล เอ็กซ์ เอ็ม แอล ซึ่งสามารถที่จะเปิดดูได้แล้วก็ทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดายท่านสามารถที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างๆได้แอบกระซิบนิดนึงว่า เรามีสองโปรแกรมนะครับก็คือ อาร์ ซี Working อาร์ ซี วิธีกำลังใช่ไหมครับไอ้ไฟล์ข้อมูลของทั้งสองโปรแกรมเนี่ย มันใช้งานร่วมกันได้ครับ <laughs> เยี่ยมมากเลย สนุกมากเลยเช่นท่านออกแบบคานตัวหนึ่งโดยวิธี working แล้วเนี่ยแล้วท่านก็เซฟข้อมูลไว้ใช่ไหมครับแล้วท่านก็มา ใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนี่ต้องซื้อสองโปรแกรมนะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดไอ้ไฟล์ข้อมูล คานตัวนั้นน่ะมาใช้กับโดยวิธีกำลังได้ด้วยนะ นั้นผมใช้เหมือนกันเพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจ ก็ต้องทำอะไรให้มันสะดวกแล้วก็ง่ายๆนะครับ ว่าไม่จำเป็นจะต้องมากักมาอะไรกันให้เสียเวลานะครับเราต้องการให้ผู้ใช้เนี่ยมีความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับให้ใช้งานและคล่องตัวมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรที่มันไม่สะดวกบอกผมมาได้เลยเพราะผมก็ขี้เกียจทำเหมือนกัน เอาให้มันสะดวกเพราะฉะนั้น วิธีนี้มันใช้กับวิธีนี้ไฟล์ข้อมูลมันใช้ระบบเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเน้นย้ำที่ว่าโปรแกรมของเราเนี่ยจะเน้นที่การสร้างรายการคำนวณ นะครับหลังจากที่ตอนที่เราคำนวณเนี่ยหน้าจอที่คำนวณเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพารามิเตอร์ใช่ไหมครับเปลี่ยนกลับไปเปลี่ยนกลับมาอะไรต่างๆพอเราโอเคได้ที่แล้วเนี่ยเรากดสั่งปริ้นปุ๊บนะครับเราจะสร้างรายการคำนวณให้ออกมาในรูปของหน้ากระดาษที่พร้อมที่เราจะนำไป ยื่นขออนุญาตได้ <laughs> ใช่ไหมครับอันนี้เป็น pain point เหมือนกันใช่ไหมครับมันเสียเวลามากใช่ไหมครับกว่าจะทำคำนวณมาได้แล้วต้องมานั่งทำรายการคำนวณทำรายงานอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะพยายามทำให้อยู่ในรูปแบบที่ เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือต่างๆนะครับสามารถอธิบายเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปนะครับ ก็จะมี list แล้วท่านสามารถจะกดเข้ามาดูได้ไม่มีปัญหาจะปริ้นออกมาจะอะไรแต่ใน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 กล่องเราจะมีให้อยู่แล้วเป็นเล่มเล็กๆนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่คลิปต่อไปก็จะเข้าไปสู่ที่แต่ละตัวว่าใช้งานกันยังไงนะครับ สวัสดีครับ